สวัสดีครับ ยามเช้าครับ ถึงเวลาที่ สี่ครึ่งครับ
One eternity later.
ต้องขึ้น เตรียมตัว ทำงานครับ
แต่ตอนนี้ผมก็ไปเก็บของ อาบน้ำก่อนครับแล้วไปเจอกันครับขอบคุณครับ
A few moments later.
ตอนนี้ มาอยู่บนรถแล้วก็เดี๋ยวไปรับทีมงานก่อน เดินทางไปถ่ายงานกันครับ เดี๋ยวไปพบกันที่บ้านเพื่อนครับ ตอนนี้นะครับ มาถึงบ้านเพื่อนแล้ว จอดข้างทางก่อนครับ ตอนนี้ก็ไม่เตือนเตือนแล้วไม่ไม่รู้ เอ๊ะ เพื่อน มาแล้วมาแล้วครับเอ๊ะมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยครับเดี๋ยว
ครับผม
ไปครับ ตอนนี้กับ แหวปั๊มตอนนี้แหวปั๊ม มาห้าข้าวกินโอ้ ได้งาน
บำรุงก่อนครับบำรุงก่อน
เรากินเรากินข้าวกันก่อนนะนะเดี๋ยวไปเจอที่บ้านงานครับ ตอนนี้นะครับมาถึงที่บ้านงานแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ยังไม่เจอทันทีเดี๋ยวเลยเราบรรยากาศวันงานนะวันนี้เรามาทำงานตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
อะไรนะ
บางกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวงามไหม
บ้านเกียมงามครับ วันนี้ที่บ้านจังหวัดบาเพลิน มาตั้งงานในที่นี้วันนี้ปะตาครับ กับคนในพื้นที่กัน เดี๋ยววันพื้นเดี๋ยวคอยไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้เลยบรรยากาศบ้านนะครับ
สามสามร้อย
ครับ นี่มาอยู่ในบรรยากาศในงาน เราเจอ
บันเทิงบันเทิงวันนี้วันนี้บันเทิง
<laughs> เปิดเตอร์กับปตาลุงนั่นครับวันนี้นี่แหละนี่ทีมงานวันนี้มา
บันเทิง
โอ้ไล่คนไล่คนตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเรา ไปแลบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ครับ